คิดออกหรือยังว่าคืนนี้นายจะลบใคร
ผมไม่อยากทำแล้ว ผมกลัว ผมไม่อยากทำอีกต่อไปแล้ว
แล้วนายจะปล่อยให้เรนตายไปอย่างนั้นหรอ
ไม่ ผมไม่รู้แล้วว่าผมจะลบใคร ผมคิดไม่ออก ผมกลัว
กลัวอะไร
มันเลวร้ายไปกว่าเดิมอีกล่ะ
จะมีอะไรเลวร้ายไปกว่านี้
ผมไม่รู้ มันไม่มีอะไรคาดเดาได้เลย
จริงของนายอะจักรวาลนี้ไม่มีอะไรคาดเดาได้เลย แต่นายต้องไปต่อ
ผมกลัว
นายต้องไปต่อ นายถอยไม่ได้แล้ว
ผมกลัว
นี่คือ point of no return
ผมกลัว
นายต้องไปต่อ
ได้โปรดเถอะ
จนได้เวลาแล้วนะ นายคิดออกหรือยังว่าคืนนี้นายจะให้ผมลบใคร
ผมขอแค่ให้เรนกลับมามีชีวิตได้ไหม
ไม่ได้ อย่าลืมสิ กติกาคือนายจะต้องลบใครออกไปที่คิดว่าเป็นอุปสรรคความรักของนายอ่ะ เมื่อลบเขาไปแล้ว เรนจะกลับมารักนาย
ผมไม่รู้ว่าจะลบใครแล้ว
นายต้องลบ
นายกำลังทำให้ผมกลัวนายนะ
มันเป็นวิธีเดียวที่เรนอาจจะกลับมา
อาจจะเหรอ
ผมตอบอะไรไม่ได้จริงๆ
นี่มันเกมปีศาจชัดๆผมขายวิญญาณให้นายไปแล้ว
ทีนี้รู้หรือยังว่านายผิดอะไร
ผมขออย่างเดียวอย่าทำร้ายตัวเองได้ไหม แล้วเราต้องร่วมกันทำร้ายคนอื่นอีกต่อไปงั้นเหรอ ผมไม่อยากทำอีกต่อไปแล้ว
นายแค่อธิษฐานให้ใครหายไปก็ได้ ใครที่คิดว่าเป็นอุปสรรคขวางเรนไม่ให้กลับมาหานายอ่ะ กี่คนก็ได้ไม่ระบุชื่อก็ได้แค่ใครก็ได้
บ้าน่ะ เกิดพรุ่งนี้ตื่นมา ประเทศไทยหายไปทั้งประเทศ ทวีปเอเชียหายไปทั้งทวีปเลยทำไงอะ
นายยังมีอารมณ์ขันนะ
โอ้โถ่ กูไม่ได้มีอารมณ์ขัน นี่ไม่ใช่เรื่องตลก ไม่เห็นหรอว่าพอลบใครคนหนึ่งแล้วมันมีผลกระทบต่อๆกันไปแบบนึกไม่ถึงอะ
ในที่สุด
ในที่สุดอะไร
ในที่สุด นายก็เข้าใจสักที
นายรู้มาตลอด นายอยากให้ผมเจ็บ
ไม่เลย สักวัน นายจะเข้าใจ
ทำไมผมต้องได้รับโทษขนาดนี้
หยุดคร่ำครวญและอธิษฐานเดี๋ยวนี้ จะถึงเวลาแล้ว
ผมไม่รู้ว่าจะลบใคร ชีวิตผมไม่เหลือใคร
นายก็อธิษฐานอย่างที่ผมแนะเมื่อกี้ไง
ถ้าพรุ่งนี้
หยุดพูดและอธิษฐานเดี๋ยวนี้
ผมขอให้ ใครก็ตามที่เป็นอุปสรรคขวางเลแม่กลับมาผม จงหายไปจากจักรวาลนี้